ที่เกกับพวกเรเลือกประาดที่ตรงนี้ครับกระจายของคุณวนสุชนะเชื่อแต่ละครั้งก็คุณได้รับแรงใจและรัทตาจากผู้ชมประยดียิ่งครับาพอตนในนี้ครับชมเราชนะเชื่อันะคะนะคะกรุ๊ทัวร์เอ็นเตามมานะคะอันนีแต่น้ทัวร์น้าทัวร์ค่ะเอาเดี๋ยวจะพา เามันข้างน้ยก่นี่ยตอนนี้เปล่าถ้าตกนี่แยกย้ายกันเลยนะครับตกกันตัวมันนันนะเรามีร่มอเลยแล้วเราไม่ร่มเราไม่ร่มไม่อยูดกินเราไม่ร่ม่้ามชาติเคยอยากชวนให้เอให้พร้อมกันไทยมีครับไยมีแจ้งให้ราบ เอกใจมนไม่ต้อ,องไมองขอขอน,นี้นหน่อยร้อยหนึ่งกได้ฮะครับ่ะร้อนึ่งห้เก้าสิบเดี๋ยวเดตาให้อีกสิบาทที่พหนากสิบวยี่ิวอ้โเอนกมากเลยพี่กิน,นดินตรงนี้เลยโอ้โหอแลนหอินได้เลยค่ะกิบเลยค่ะได้เขียนห้าเอาเอาอ่้าอันค่ะโอเคสองร้อยสองร้ครับอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า

ีขอเขาเกินไงพี่คุณจีของเขามาเท่าไหร่แล้วาส่ะได้าหกเจ็ดี่โอเคอันนี้ส่งมแล้วก็ีะไรวาอมร่อย้เหาพเมื่อกี้พี่เก็ไว้ทันเกก็เหมือนจะน่ากินเหมือนกันเนา ดิไม่ว่างให้เอาเลยเอาเลยไม่น้ำเพราะคุณลอยก่อนกินเองซะง่านแล้วจะลอยติฟ้าที่ก้อยเรียกันมาเองนะก็ต้องถ่ายไกลๆเนาะ